สวัสดีครับผมนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมเป็นนิสิตเก่าคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หมายเลขประจำตัวที่เข้าเรียน สองเก้าสามศูนย์สองศูนย์หก เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลายท่านอาจจะทราบ หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากสอบแข่งขันในระดับปกติแล้ว ยังมีทุนทุนหนึ่ง ที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานที่ด้อยโอกาส ยากจนขาดโอกาสทางการศึกษาได้สอบแข่งขันกันทุนนั้นเรียกชื่อว่าทุนจุฬาชนบท ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาส จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านทุนจุฬาชนบท ผมเติบโตที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ชีวิตในวัยเด็กก็ทำทุกอย่างนะครับที่พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นขายข้าวแกง รับจ้าง รับจ้างซักผ้านี่สนุกมากนะครับเพราะว่ารายได้ดี อันต่อมาที่ทำก็คือเอาเม็ดมะขามมาคั่วคั่วเสร็จก็ใส่กระทงไปขายหน้าโรงหนังยังจำได้ถึงวันนี้ว่าโรงหนังชื่อวิเศษภาพยนตร์ ขายได้สัปดาห์หนึ่งสักบาทสองบาทถ้าสัปดาห์ไหนได้สามบาทชีวิตก็อยู่อย่างมีความสุข จบป หก แล้วก็ขาดโอกาสในการเรียนต่อ ก็เลยลองไปสมัครเป็นกระเป๋ารถเมล์ โชคดีครับสังคมให้โอกาสผมไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ตอนอายุสิบสองปี ได้รายได้วันละยี่สิบบาท ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเด็กอายุสิบสองปีได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้ แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เลยระหว่างที่เป็นกระเป๋ารถเมล์ได้สักปีกว่าๆลองไปสมัครเรียนกศน เรียนกศนกับการเป็นกระเป๋ารถเมล์เวลามันไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่ครับ โชคดีครับนายจ้างผมให้โอกาสผมว่า มีธุรกิจหนึ่งที่นายจ้างทำอยู่ก็คือปั้นอิฐ เปลี่ยนไปปั้นอิฐดีไหมค่าแรงได้เพิ่มขึ้นจากยี่สิบบาทเป็นยี่สิบห้าบาทโอกาสมาถึงครับผมเปลี่ยนอาชีพจากกระเป๋ารถเมล์ไปปั้นอิฐแล้วก็เรียนกศนควบคู่กันไปด้วย หลายท่านก็คงจะพอทราบนะครับว่าการเรียนกศนเนี่ยเรียนกันภาคค่ำ งั้นเป็นกระเป๋ารถเมล์กลางวันเนี่ยพอได้ ก็เรียนตอนค่ำ ใช้จักรยานที่นายจ้างให้ยืมมาเนี่ยก็ปั่นไปกลับเนี่ยประมาณสิบกว่ากิโล เรียนไปสักพักเนี่ยเขาบอกว่ามีการสอบเทียบ ผมก็ลองไปสมัครสอบเทียบดูค่าสมัครห้าสิบบาทนะยังจำได้ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าที่ที่รับสมัครบอกว่า เอ๊ะตั้งแต่รับสมัครมาไม่เคยมีเด็กกศนมาสมัครสอบเทียบเลยถ้าสอบไม่ได้ไม่เสียดายตังค์เหรอผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเองคนอื่นจะให้โอกาสเราไหมเราเริ่มต้นด้วยการให้โอกาสตัวเองจะดีไหม ปรากฏว่าสอบเทียบได้ด้วยแล้วก็จบกศนมสามด้วย อยากจะเรียนต่อนะครับ แต่ว่าจะทำอาชีพอะไรที่มันจะเหมาะกับการเรียนต่อมสี่ มห้า มหกได้ โชคดีเหลือเกินครับผมมีโอกาสได้เรียนต่อมสี่ มห้า มหกแต่ว่าเป็นภาคค่ำ ภาคค่ำเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเรียนงั้นการเป็นกระเป๋ารถเมล์การปั้นอิฐเริ่มไม่สัมพันธ์กับเวลา ก็เลยทดลองเปลี่ยนอาชีพมาปั่นสำล้อดู ปรากฏว่ามันเวลาใช้ได้เลยครับเพราะว่าเราสามารถเช่าสำล้อ ยี่สิบบาทรายได้ก็มากขึ้น จากที่เคยได้ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทบางวันได้สูงสุดผมจำได้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็มีค่าเทอม แต่ว่าการเพิ่มรายได้อย่างเดียวไม่น่าจะใช่คำตอบ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไงจะลดรายจ่ายได้ก็เลยไปสมัครเป็นเด็กวัดที่วัดเลหลงหรือวัดศรีสุทาวาส ครูบาอาจารย์ที่รับสมัครผมเข้าเป็นเด็กวัดเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่า วันนี้ ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด ปรากฏว่าวันที่ผมไปเป็นผู้ว่าการจังหวัดเลย ลูกศิษย์วัดรุ่นเดียวมาบอกว่าช่างเป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกินว่าลูกศิษย์ได้เป็นผู้ว่าการจังหวัดในขณะที่เดียวกับอาจารย์เป็นเจ้าคณะจังหวัดในเวลาเดียวกัน ตอนที่อยู่วัดก็ปั่นสำล้อไปด้วย ได้ทั้งเพิ่มรายได้ได้ทั้งลดรายจ่ายก็เลยถือเป็นบทเรียนว่าการที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยเพิ่มรายได้อย่างเดียวไม่น่าจะใช่คำตอบลดรายจ่ายเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำ บางคนอาจจะคิดว่าเพิ่มรายได้แล้ว จ่ายมากๆก็ไม่ไม่มีปัญหาแต่คนบางคนแม้ไม่มีรายได้แต่ถ้าลดรายจ่ายได้ชีวิตก็น่าจะมีความสุขตามอัตภาพ ผมเรียนจบม หก ครูประเสริฐศรีมาถามผมว่านายชัยวัฒน์เธอจบม หก แล้วเธอจะไปทำอะไรต่อ ผมก็ตอบว่าน่าจะปั่นสำล้ออย่างเดิมครับคุณครูเพราะว่าไม่รู้จะไปเรียนอะไรต่อเพราะไม่มีเงินเรียน ครูประเสริฐศรีบอกว่า เฮ้ย เธอนี่มีคุณสมบัตินะลองเอาใบสมัครทุนจุฬาชนบทไปอ่านดูไหมเพราะว่าทุนจุฬาชนบทเนี่ยเขาแข่งกันเฉพาะคนจน เธอเนี่ย ครูดูแล้วไม่มีใครจนสู้เธอ <laughs> ครูประเสริฐศรีบอกผมก็มีกำลังใจขึ้นมาก็ไปสมัครทุนจุฬาชนบททั้งที่ครูประเสริฐศรีไม่ได้สอนผมนะ ครูประเสริฐศรีสอนภาคกลางวันแต่เห็นผมเรียนภาคค่ำแล้ว อาจจะเห็นผมว่ามีความต่อสู้ก็เลยให้ใบสมัครทุนจุฬาชนบทมา สอบผ่านข้อเขียน ก็ต้องตรวจฐานะทางบ้านว่าจนจริงไหม วันหนึ่งผมนั่งอยู่หน้ากุฏิที่วัดเลยหลงก็มีรถของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยติดตาพระเกี้ยวด้านข้างนะแล้วก็เขียนว่าหน่วยจุฬาชนบท วิ่งเข้ามา ก็บอกถามว่าเธอชื่อชัยวัฒน์หรือเปล่าบอกครับพาครูไปตรวจบ้านหน่อยเพราะว่าคนที่สอบผ่านทุนจุฬาชนบทต้องมีฐานะยากจนพาไปดูบ้านด้วย ผมบอกว่าผมไม่มีบ้านอยู่ครับผมอยู่กุฏิหลังเนี้ย ครูบอกว่าเอ๊ะจะลงบัญชีในสมุดบันทึกยังไงเพราะเขาให้มาตรวจบ้านไม่ได้ให้มาตรวจกุฏิ สงสัยเธอจะยากจนจริงผมบอกกับครูว่าไม่ใช่จนธรรมดาครับครูจนมากด้วย เพราะฉะนั้นก็พอมาเข้าจุฬาแล้วเนี่ย นึกย้อนหลังกลับไปผมต้องขอบคุณความจนนะโชคดีเหลือเกินที่เกิดมาจนถ้าไม่จนไม่รู้จะเข้าจุฬาได้ไงเพราะว่าปั่นสำล้อมาเป็นกระเป๋ารถเมล์มาปั้นอิฐมาเรียนกศนมาไม่รู้จะไปสอบสู้คนอื่นได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็ทุนจุฬาชนบทให้โอกาสผม พูดกี่ทีก็ต้องบอกขอบคุณความจนที่ทำให้เข้าจุฬาถ้าไม่จนเข้าจุฬาไม่ได้ พอมาจุฬาเนี่ยชีวิตผมเปลี่ยนเลยครับ เงินก็ได้ทุนจากจุฬาได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทสมัยนั้นเนี่ยใช้ครึ่งหนึ่งส่งให้แม่ครึ่งหนึ่งได้เลย อันที่สองที่พักก็มีได้อยู่หอซีมาโดงพออยู่หอซีมาโดงเนี่ยทุกคนก็ให้ความเอ็นดูเมตตาไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นอนุสาสกไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ตามมาสิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้ผมว่าเอ๊ะการอยู่ร่วมกันในสังคมต้องช่วยเหลือกันนะการช่วยเหลือคนอื่นมันเหมือนช่วยเหลือตัวเองถ้าคนอื่นได้ดีเราก็พลอยยินดีไปด้วย อยู่ในจุฬาผมก็ ถือหลักเดิมครับว่าถ้าเรามีรายได้แล้วถ้าเราลดรายจ่ายด้วยชีวิตก็จะมีความสุข จุฬาก็ให้โอกาสผมอีกงานวิจัยก็ให้ทำงานห้องสมุดก็มี ปิดเทอมจุฬาไม่ได้ให้เงินเดือนเพราะทุนจุฬาชนบทให้เงินเดือนเฉพาะตอนเปิดเทอมวิธีที่จะเอาตัวรอดก็คือไปค่ายหลายท่านก็คงไปค่ายอาสาเราจ่ายค่าสมัครไปแต่ว่าเดือนหนึ่งที่เราไปมีกินแน่นอนเพราะมีข้าวกินมีที่นอนแน่นอนเพราะว่าเรานอนอยู่บนศาลาวัดมั่งนอนที่โรงเรียนมั่งได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก่อนที่จะจบเนี่ยครูบาอาจารย์แล้วก็พี่ๆสอนผมว่าทำอะไรให้ตั้งใจนะ ไม่ว่าเธอจะเป็นกระเป๋ารถเมล์ก็สำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีกระเป๋ารถเมล์จะจับจะจัดการกับค่าโดยสารยังไงเธอปั่นสำล้อมาก็สำคัญนะถ้าไม่มีสำล้อผู้โดยสารจะเดินทางยังไงเธอปั้นอิฐก็สำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีอิฐประเทศชาติจะใช้อะไรในการก่อสร้างครูบาอาจารย์ให้กำลังใจมากว่าทุกอาชีพสำคัญหมด แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมาอยู่จุฬาแล้วเธอควรจะตั้งใจเรียนให้เต็มที่ ทำให้ได้เกียรตินิยมนะนี่คือคำที่อาจารย์ประหยัดหงทองคำบอกกับผมผมบอกอู้เป็นเรื่องยากมากคุณครู เรียนกศนมาปั้นอิฐมา ปั่นสำล้อมาจะเรียนเกียรตินิยมได้ยังไงครูสอนบอกว่ามันเป็นเรื่องยากแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และมันก็เป็นไปได้จริงๆผมยังแอบชื่นชมคุณครูที่ให้กำลังใจอยู่ หลังจากจบไป ต้องใช้ความพยายาม รู้นะครับว่าทุกอาชีพมีความสำคัญต่อบ้านต่อเมืองแต่ว่าใจเนี่ยอยากรับราชการ ทำยังไงจะได้รับราชการ สอบบรรจุห้าครั้งนะครับกว่าจะรับราชการได้เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ เป็นไปได้โดยง่ายแต่ว่ามันเป็นไปได้ความพยายามเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้แต่ทุกความพยายามก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จมันปรากฏร่องรอยของความพยายาม สิ่งเหล่านี้ก็เตือนใจอยู่ตลอดเวลาเมื่อไปรับราชการแล้วจุฬาสอนมาอย่างน้อยสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งถูกปลูกฝังมาว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรมนะ เรื่องที่สองคนที่ออกจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปควรจะยึดมั่นคำว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน สองสิ่งนี้ผมใช้ควบคู่ในการทำงานมาตลอด ตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอจนถึงเป็นผู้ว่าการจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ต้องศึกษาต้องหาความรู้เพื่อที่จะได้เข้าใจเพื่อที่จะได้เข้าถึงและก็ร่วมกันพัฒนากับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะงานของผู้ว่าการจังหวัดในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ก็ต้องศึกษาหาความรู้แต่ความรู้อย่างเดียวเห็นจะไม่ใช่คุณธรรมก็สำคัญ น้องๆทำงานกับผมเล่าให้ผมฟังว่าเท่าที่ เฝ้าดูผม อย่างน้อยผมมีลักษณะสี่อย่างว่างั้นผมก็จำว่าเอ๊ะมันจริงไหมแต่น้องๆเล่าให้ฟังก็เอ๊ะมันก็เข้ากับชีวิตจริงอันที่หนึ่งบอกว่าพี่เนี่ยมีความพอเพียง ผมถาม อะไรคือความพอเพียง น้องตอบว่าเห็นพี่ทำอะไรก็พอประมาณ มีเหตุมีผล ไม่ได้รบกวนตัวเองจนเกินไป ไม่ได้รบกวนสังคมไม่ได้รบกวนสิ่งแวดล้อมจนเกินเหตุ น้องว่าอย่างนั้นผมว่าเอ๊ะก็เข้าท่าดีอันที่สอง น้องเขาบอกว่าพี่เนี่ยมีวินัยนะ มีวินัยต่อตัวเองมีวินัยต่อคนอื่นก็เลยทำให้เบาไปไหนมาไหนก็ง่ายไม่ได้ทำอะไรลำบากมากนัก อันที่สามที่น้องเห็นพี่เนี่ยเห็นว่าพี่เป็นคนสุจริต ผมถามว่าความสุจริตของพี่น้องวัดจากอะไรน้องๆที่ทำงานด้วยเขาก็บอกว่า ก็ดูจากธรรมาภิบาลนะอะไรที่กฎหมาย ระเบียบห้ามก็ไม่ทำ อะไรที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมก็ไม่ทำอะไรที่พี่น้องประชาชนเห็นว่าไม่ดีก็เอาพี่น้องประชาชนมาช่วยกันคิดเรียกว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน แล้วก็ยังทำงานแบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ คุ้มค่าเออผมฟังแล้วก็เข้ากับสิ่งที่เรายึดมั่นอยู่เพราะฉะนั้นน้องๆก็บอกว่าประการสุดท้ายที่เห็นพี่ทำงานน้องๆบอกว่า พี่เป็นคนที่มีจิตอาสานะอะไรที่ทำแล้วพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไรแล้วพี่น้องประชาชนมีความสุข พี่ไม่ละเลยที่จะทำผมก็บอกเออตรงใจเหมือนกันนะที่น้องๆพูดงั้นคุณธรรมที่ได้จากจุฬาที่น้องๆเล่าให้ฟังผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพอเพียง เรื่องวินัยเรื่องความสุจริตแล้วก็เรื่องจิตอาสา แต่อย่างไรก็ตามครับงานของผมที่ทำเป็นงานบำบัดทุกข์บำรุงสุข นั่นก็คือเรื่องเดียวกันกับเกียรติภูมิจุฬาสอนก็คือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน การที่จะรับใช้ประชาชนนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาก็คือการแก้ไขปัญหา พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะ ยากดีมีจนอะไร ก็ล้วนแต่ มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆ มีมากมาย อันต่อไปก็คือเรื่องการพัฒนา สิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนดีขึ้น เราต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนทุกฝ่าย ผมไปรับราชการที่ไหนก็บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าบ้านเมืองเป็นของทุกคน ทุกคนต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาร่วมกัน บ้านเมืองไม่ใช่ของผู้ว่าการจังหวัดคนเดียว แต่ว่าเป็นของทุกคนทุกส่วนราชการทุกพี่น้องประชาชน หากเราร่วมมือร่วมใจกัน ก็เชื่อว่าจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ สิ่งเหล่านี้ได้มาจากไหน ก็อยากจะเรียนว่าจุฬาบ่มเพาะมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้เรื่องคุณธรรม เรื่องการรับใช้ประชาชน ผมเหลืออายุราชการอีกไม่นาน ก็ตั้งใจว่า หก ปีที่เหลือก็จะ เจริญรอยตามสิ่งที่จุฬาสอนมา จะรับใช้พี่น้องประชาชนตามที่จุฬาสอน จะหาความรู้ จะดำรงชีวิตโดยคุณธรรมเหมือนที่จุฬาปลูกฝัง แล้วก็เกษียณอายุราชการแล้วก็ตั้งใจว่า จะดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระแก่ลูกหลาน แล้วก็จะดูแลลูกหลานไม่ให้เป็นภาระแก่สังคม ในชีวิตที่เหลืออยู่ ก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะน้อมนำสิ่งที่จุฬาปลูกฝัง สิ่งที่จุฬาบ่มเพาะมาปฏิบัติอย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้คู่กับคุณธรรม และเหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ผมจะต้องปฏิบัติ เพราะจุฬาปลูกฝังไว้ เกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ